เราไม่มีความจำเป็นจะต้องทำการโฆษณาใดๆเลย ลูกค้าจะเป็นคนโฆษณาให้เราเอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing วันนี้จะเป็นตอนที่เราจะเลือกสินค้าและบริการอะไร เพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด มันมีวิธีอย่างไรที่ลูกค้าจะยอมรับสินค้าและบริการนั้น วิธีง่ายๆครับ ถามลูกค้าเลยว่าเขาต้องการสินค้าและบริการตัวไหน วิธีการถามมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามเรื่องของการแสดงความพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล และอีกหลายๆอย่างนะครับเว้นช่องว่างไว้ด้วยว่าให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้ตอบคำถามว่าอยากจะให้มีสินค้าและบริการอะไรเกิดขึ้นในหน่วยงานองค์กรของเรา เมื่อเรารวบรวมข้อมูลคัดเลือกข้อมูลที่มีจำนวนมากที่สุดที่ลูกค้าตอบรับมากที่สุดนำมาจัดหาให้ลูกค้า เราก็ได้สินค้าและบริการที่ตรงใจลูกค้า ในเมื่อได้ตามนั้นแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าลูกค้าจะเข้ามาซื้อหรือไม่เข้ามาซื้อ เราไม่มีความจำเป็นที่จะบอกว่าลูกค้านำเสนอสินค้าและบริการนั้นแล้วจะเข้ามาซื้อหรือไม่มาซื้อนะครับ แค่เราทำหนังสือและเอกสารขอบคุณกับลูกค้า กลุ่มที่เราได้คัดเลือกสินค้าและบริการตามข้อเสนอของลูกค้าเหล่านั้น ลองนึกดูครับ สินค้าและบริการที่ลูกค้านำเสนอ แล้วมันมีปรากฏตามที่เขาแนะนำเรามา เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร แน่นอนครับ ความรู้สึกนั้นคือความรู้สึกการมีส่วนร่วม ลึกไปกว่านั้น เขาจะมีความรู้สึกในการเป็นเจ้าของในสินค้าและบริการนั้น เราไม่มีความจำเป็นจะต้องทำการโฆษณาใดๆเลย ลูกค้าจะเป็นคนโฆษณาให้เราเอง เราไม่มีความจำเป็นว่าลูกค้าจะต้องมาซื้อนะ เพราะว่าเราได้ทำตามที่คุณบอกแล้ว เรามีหน้าที่เพียงทำการขอบคุณ หรือจะมีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆเป็นการขอบคุณลูกค้าก็ได้ เห็นไหมครับ เป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะทำให้สินค้าและบริการของเราที่มีตรงใจลูกค้าโอกาสที่จะขายไม่ได้แทบปิดประตูเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ